ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงที่2นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราก็พูดคุยกับท่านพลตำรวจตรีรอยอิงคไพโรจน์นะครับท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับเราก็ได้พูดถึงแนวทางและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ท่านได้มอบหมายให้ลงไปดูแลทุกสุขของประชาชนรวมทั้งการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับให้ปลอดภัยเดินทางกลับต่างประเทศด้วยความผาสุกกลับไปด้วยรอยยิ้มนะครับท่านก็ได้มอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลงไปหาข้อมูลต่างๆนะครับทั่วประเทศแล้วก็นำมาสรุปนะครับมาสรุปแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขซึ่งท่านก็ได้ทำลงไปแล้วแล้วก็ได้ผล แนวทางต่างๆก็นำมาปฏิบัติจนกลายมาเป็นเกิดโครงการนั่นก็คือโครงการแก้ภาพลักษณ์ท่องเที่ยวไทยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้การว่าโครงการนี้เป็นยังไงนะครับครับท่านผู้การครับโครงการแก้ภาพลักษณ์ท่องเที่ยวไทยนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือเราพบว่านะครับเรื่องการหลอกลวงนักท่องเที่ยวเนี่ยมีปรากฏในสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะสื่อออนไลน์เนี่ยซึ่ง
ครับ
สื่อดังกล่าวเนี่ยมันออกไปทั่วโลกนะครับ
ใช่ครับ
เสียภาพพจน์
ใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะเนี่ยประเด็นหลักๆเนี่ย ประเด็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยครับการหลอกลวงซื้อสินค้าราคาแพงโดยเฉพาะอัญมณีนะฮะ ท่านจะพบได้ว่าเป็นเขาจะพูดเลยว่า jewelry scam นะครับ in Thailand หรือ in Bangkok เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะทำกันเนี่ย ในหน้าวัดพระแก้วซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับหัวแหวนของประเทศนะครับเป็นจุดหลักนะครับ ก็เป็นลักษณะของ ผู้ประกอบการ ที่ ไม่กี่รายนะครับ ที่อาศัย ช่องว่างตรงนี้นะครับและอาศัยโอกาสเนี่ย มาหลอกลวงมาชักจูงนักท่องเที่ยว ที่เดินซึ่งจะเขาหวังจะมาเยี่ยมชม วัดพระแก้วนะครับแต่ก็จะใช้บุคลากรที่มีความรู้และก็มนุษยสัมพันธ์ดีนะครับเข้าไปพูดคุยชักจูง แต่ลักษณะของการเข้าไปเนี่ยคล้ายๆว่าเข้าไปหลอกเขานะครับตั้งใจหลอกก็คือไปพูดว่าวันนี้วัดพระแก้วปิด
ครับ
นะครับวันนี้วังมีงานพิธีนะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ย เสียหายนะครับ แล้วก็ หลอกว่าจะพาไป ดูวัดอื่นไหมนะครับไปดูที่อื่นไหม
ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมถามผู้การนิดนึง ตรงนี้นักท่องเที่ยวที่มานี่คือมากันเองหรือว่ามากับทัวร์ครับ
ครับนี่แหละครับคือนักท่องเที่ยวที่มากับทัวร์เนี่ยเราก็คงไม่ต้องเป็นห่วงนักเพราะเขามีผู้ดูแลนะฮะแต่ถ้าบางทีเราอาจจะ
อ๋อครับ ใช่ครับ
ไปท่องเที่ยวเองกลุ่มท่องเที่ยวเองนี่มีทั้งหลายแบบนะครับอาจจะเป็น backpack หรืออาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ที่เขามามีรถมาส่งถึงที่นะครับแต่อาจจะไม่รู้ทางเข้านะครับพอเดินเดินมาก็มาเจอคนไทยเนี่ยนะฮะก็คิดว่ามนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ
ครับ
Thailand Land of Smile เนี่ยเข้ามาถึงชนแขกเลยฮะชนแขกก็จะหลอกเลยครับ
ครับ
ก็ท่านไปดูไหมวัดนู้นวัดนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเขาก็เห็นว่าเรามีมนุษยสัมพันธ์ดีเขาก็ไปเสร็จก็ได้ทีเรียกรถสามล้อ ซึ่งก็เป็นเพียงไม่กี่เจ้าหรอกครับที่มาร่วมในวงจรลักษณะนี้
ครับ ก็ไม่ได้มีเยอะมีแค่ส่วนน้อยซึ่งตอนนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวเองก็พยายามที่จะ ปราบปรามให้หมด
เรียกว่าพูดคุยและ นำมาเข้าใน ลักษณะของ ผู้ให้ข่าวเราดีกว่าครับอย่าเรียกว่าปราบปรามจะใช้ว่าชี้แนะว่าการกระทำดังกล่าวของท่านเนี่ยซึ่งได้รับเพียง การ เงินกลับไปเพียงเล็กน้อยจากพ่อค้านายทุน ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นะครับโดยไม่คำนึงถึงชื่อเสียงของประเทศเนี่ย รายรับเพียงเล็กน้อยของท่านเนี่ยแต่ชื่อเสียงของประเทศที่เสียหายจากการกระทำเนี่ยมันใหญ่หลวงนะครับอันนี้เราก็จะพยายามพูดคุยกับเขานะครับแต่ถ้าพูดคุย ชักจูงแล้ว ยัง ตกลงไม่เข้าใจนะครับก็คงจะต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย เพิ่มเติมครับ
ก็พูดง่ายๆมีการตักเตือนก่อน
ตักเตือนก่อนครับ
ครับผมแล้วเป็นไงครับการแก้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย
ผมเรียนว่า เข้าใจดีนะครับมีคนเข้าใจในส่วนนี้ดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ ที่กระทำกันมา ยาวนานนะครับ ก็คงจะค่อยๆซาไปนะครับแต่ก็เรียนว่าเราจะดำเนินการและดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็ต้องขอขอบคุณความร่วมมือหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะ กรุงเทพมหานครนะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับแล้วก็ทั้งตำรวจนครบาลตำรวจสน.ชนะสงครามนะครับ และภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนที่อยู่ในรอบบริเวณนะครับและผู้ให้ข่าวทั้งหลายที่เห็นความไม่ถูกต้องดังกล่าวที่ให้ข้อมูลเรานะครับในการร่วมกันดำเนินการเพื่อแก้ไข หรืออย่างน้อยทำให้ปัญหาดังกล่าวลดลงไปเพื่อภาพลักษณ์ของประเทศครับ
ครับก็ตรงวัดพระแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมา
ครับ
อาจจะบางคนอาจนับถือศาสนาพุทธก็จะเข้าไปสักการะกราบไหว้ภายในวัดพระแก้วบางคนที่ชอบสถาปัตย์อะไรต่างๆที่เป็นเก่าแก่ก็จะเข้าไปถ่ายภาพทำให้ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของวัดพระแก้วที่ออกไปต่างประเทศเนี่ยทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเห็นแล้วอยากเข้ามาเที่ยวในไทยแล้วก็อยากเข้ามาดูบางครั้งก็บอกครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องมาวัดพระแก้วให้ได้นะครับเมื่อมาแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเราด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่มีแก๊งชอบไปหลอกลวง ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณหน้าวัดพระแก้วตรงนี้เราก็ต้องมีการดูแลอย่างดีให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่นี้ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มของสำล้อ
ครับ
นะครับที่ เมื่อชาวต่างชาติเข้ามาแล้วก็ชอบนั่งสำล้อก็ถือว่าเป็น เป็น เขาเรียกโลโก้ของไทยเลยเหมือนกับช้างอย่างเงี้ยมาประเทศไทยต้องได้นั่งสำล้อหรือตุ๊กๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปไปโชว์เพื่อนฝูงตามต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราก็มีมาตรการในการป้องกันแล้วก็ดูแลแล้วก็ดึงพวกสามล้อมาเป็นพวกด้วยเป็นโครงการอะไรครับ
ครับ โครงการสามล้อไทยขจัดภัยคนจูงแขกนะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ว่ามีกลุ่มผู้ประกอบการส่วนน้อยนะครับที่ทำให้
ครับผม
ชื่อเสียงของประเทศเสียหายเราก็ได้พูดคุยกับเขาทำความเข้าใจในส่วนกลุ่มสามล้ออื่นๆที่ดูแลในแขกต่างประเทศชาวต่างชาติทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะที่จะรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนด้วยนะครับเราก็ใช้วิธีการ
ครับ
เป็นเหมือนสามล้ออาสานะครับมาสมัครดูแลนะครับแล้วก็เราก็ให้การอบรม
อืม ครับ ครับ
นอกจากนั้นเราก็ขอความร่วมมือครับในเรื่องของการป้องกันภัยที่เกิดขึ้นเช่นการวิ่งราวนะครับ
ครับ
กระเป๋านักท่องเที่ยวต่างๆนะครับโดยมีทั้งภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
ภาษาจีนต่างๆนะครับเพื่อเตือนว่าให้นักท่องเที่ยวระวัง
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นสายข่าวให้ทางตำรวจท่องเที่ยวด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ในภาพที่ออกไปนี่มันสื่ออะไรบ้างครับอย่างเงี้ยผู้หญิงที่นั่งอยู่
ก็ให้ระวังกระเป๋านะครับอย่าให้ไว้ตรงให้วางไว้ตรงหว่างขาระวังการวิ่งราวโดยใช้
อ๋อครับ ครับ อ๋อก็คือ
มอเตอร์ไซค์ครับ
ให้ไว้ตรงนี้ก็จะปลอดภัยขึ้นแต่ถ้าเอาไว้ริมๆอย่างนี้ก็จะมีอย่างนี้วิ่งมา
ครับ ครับ ครับจะถูกใช่ครับ
ชิงกระเป๋าไปได้
ครับอย่างน้อยก็เป็นการเตือนเขานะครับ
เตือน ครับผม
ถามว่าทุกประเทศ มีอาชญากรรมไหมลักวิ่งชิงปล้นมีกับทุกประเทศนะครับ
มี ครับมีครับ
แต่ว่าเราก็พยายามเตือนให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ป้องกันตัว
คือมันมีทุกประเทศอยู่แล้วแต่ว่าประเทศไหนจะมีการป้องกันให้ดีที่สุดครับผมให้ไม่ให้มันเกิดขึ้นครับ
ครับครับ ก็ได้รับความร่วมมือดีครับก็มีสมาชิกปัจจุบันก็100 กว่าคันนะครับในกรุงเทพมหานครครับ
ครับ 100 กว่าคัน ครับ100 กว่าคันนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วเพราะว่า
ครับ
คนที่มีอาชีพในการขี่สำล้อตุ๊กๆหรือว่าสำล้อปั่นนะฮะก็มีไม่เท่าไหร่แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เกี่ยวกับการ
ครับ
ดูแลนักท่องเที่ยวอยู่แล้วตรงนี้เรามีการบอกเบอร์
บอกเบอร์ 1155ครับแล้วก็เป็น
1155 นี่ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับให้โทรเหรอครับหรือยังไง
ครับเป็นหมายเลขของตำรวจท่องเที่ยว1155แล้วก็พยายามปลูกฝัง ผู้ พี่น้องที่ทำงานในเรื่องของสามล้อเนี่ยนะครับว่าเป็น
ครับ
เอกลักษณ์ส่วนหนึ่งของเมืองไทยที่ชาวต่างชาติรู้จัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หากเราเนี่ยร่วมกัน ป้องกันนะครับแล้วก็ ทำภาพลักษณ์ที่ดีนะครับนักท่องเที่ยวก็จะได้มีความ ประทับใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาเมืองไทยนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการเขาก็สนับสนุนรายได้ของท่านด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้เราไปติดที่ไหนบ้างไหมครับ
ติดไว้ใน หลังคนขับรถสามล้อเครื่อง
อ๋อสามล้อเครื่องทุกคันเลยใช่ไหมครับอ๋อก็เป็นการบอกแล้วก็เตือนภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาด้วยก็ถือว่าเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์บอกเป็นการป้องกันที่ดีเหมือนกันครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ
นอกจากตรงนี้แล้วก็ยังมีการจัดโครงการเกี่ยวกับที่บอกว่ามีการเดินแจกใบปลิวตามถนนข้าวสารนั่นคือเป็นโครงการอะไรครับ
เป็นลักษณะของประชาสัมพันธ์เชิงรุกเพื่อป้องกันเหตุนะครับ
ครับ เป็นแผ่นใบปลิวแบบนี้ใช่ไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนว่าบางที รถสาธารณะของราชการนะครับอาจจะไม่เพียงพอก็จะมีรถ รับจ้างต่างๆที่มาดูแลนักท่องเที่ยวในการเดินทางไปอย่างเช่น ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมีทะเลสวยนะครับป่าเขาต่างๆเนี่ยก็อาจจะเดินทางโดยรถที่ไม่ใช่รถของ
ครับ
ทางราชการนะครับเราก็ออกแผ่นปลิวแผ่นพับให้นักท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์ว่า
ครับ
ท่านช่วย ถ่ายภาพนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาก็จะมีสมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับก็ถ่ายภาพไว้นะครับอาจจะเป็นแทนที่จะเป็นเหมือนภาพที่ระลึกท่านด้วยก็ถ่ายภาพรถโดยสารนะครับป้ายทะเบียนรถ
ใช่ครับ อืม ครับ
ทางที่ดีก็ถ่ายคนขับ ถ่ายเด็กรถไว้ด้วยนะครับถามว่าถ่ายไว้ทำไมถ่ายเสร็จก็
ครับ
มีอะไรก็ส่งมาที่ เว็บไซต์นะครับ หรือ Facebook นะครับ เป็นการป้องกันครับหากรถเนี่ยไม่ว่าจะคนขับขับเร็ว นะครับ ท่านก็ส่งเลขส่งรูปมา
ครับ
เราก็จะทราบแล้วก็จะมีการประสานกันในระหว่างตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่ตำรวจท่องเที่ยวในเส้นทางการเดินทาง เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยเฉพาะการขับรถเร็วหรือ คนขับรถโดยสารเสพสุรานะครับขับรถลักษณะน่ากลัวต่างๆเนี่ยเราก็จะป้องกันไว้ก่อน
ครับ อืมครับ
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการป้องกันอาชญากรรม เช่นการลักทรัพย์
ครับ
บนรถโดยสาร
อืม
นะครับบางทีนักท่องเที่ยวเดินทางไปแล้ว หลังจากเดินทางกลับประเทศพบว่าสิ่งของเขาหายไปอาจจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆแต่เขาไม่ทราบแต่เขาสามารถส่งมาให้เรา
ครับ
ได้เป็นข้อมูลว่าเขาได้เดินทางโดยรถ หมายเลขอะไรรถคันไหน
อืม
เราก็จะทำการตรวจสอบและ จับตา
ครับ
มอง
มองพฤติกรรมเหล่านั้น
รถดังกล่าวพฤติกรรมดังกล่าวเหล่านั้นว่า
อืม
มีการเกี่ยวข้องในเรื่องการก่อเหตุหรือไม่นะครับ
ครับผมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีการแจกใบปลิว
ครับ
เตือน มันคือเหตุการณ์มันจะเกิดหรือไม่เกิดเราไม่รู้แต่เรามีการเตือนที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นการให้ระวังเหมือนกับเราลงน้ำเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพระวังไว้ก่อนเรือจะล่มหรือไม่ล่มเราไม่รู้นะครับมันก็เหมือนกันก็คือมีการออกแผ่นใบปลิวในการเตือนว่าหนึ่งคุณต้องเก็บของยังไงสองคุณต้องทำอะไรสามคุณต้องปฏิบัติยังไงในการท่องเที่ยวใช่ไหมครับครับว่าเหมือนกันเป็นการเตือนที่ให้ท่องเที่ยวไปในตัวนะครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแก๊งต่างชาตินะครับนั่นก็คือชอบเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยหลอกลวงคนชาติเดียวกันนะครับว่าตรงนี้มันมียังไงมีผลการจับกุมไหมแล้วมีกี่แก๊งที่เข้ามานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันครับ
ครับ